ครับวันนี้เราจะมาเก็บข้าวโพดที่ เราปลูกไว้ตอนนั้น ที่ไทยไว้รุ่นก่อนนี่นะ ตอนนี้มันก็แก่บ้างแล้ว ชุดแรก แต่ก็มีแมลงกวนหนอน ธรรมชาติคือเราไม่ได้ฉีดยาไง มันก็มีหนอนมากินหัวมั่ง วันนี้จะหักไปต้มดูก่อน เนี่ยหนอนกิน อันนี้ มันกินดิบได้ไงหวาน หวานหวานหวานเยอะๆถ้า บรรยากาศดีก็ จะได้ไม่นั่นไง ไม่เสีย ทานอาหารอะไรเลยแค่กินดิบได้ แต่กินมันกินได้ คนเขาไม่ค่อยนิยมไง มันหวานมาก อร่อย โอ้ อันนี้หล่อบ้าง มันวะอร่อย กำลังต้ม หักไปแจกกันก่อน พี่น้องนะไม่ใช่แจกชาวบ้าน <laughs> ชาวบ้านไม่ไหว เนี่ยยังหวานเลย ฝัก ประมาณนี้ ก็มีเล็กมีขนาดนี้ เล็กๆก็ไม่ เล็กจัด ชุดที่หักได้ไหมเนี่ย ชุดแรก นะ คือเต็มก็แต่งแล้ว เดี๋ยวต้นไปให้วัว แล้วก็ให้วัวกินได้ อันนี้ฝักเล็ก ฝักเล็กๆก็เดี๋ยวไปต้มพอแค่เด็กๆ ก็ไวอะพูดถึงนะได้กินไวข้าวโพดพันธุ์นี้นะ แต่ถ้าแมลงไม่หนอนไม่กวนอะมันก็น่าปลูกขายได้ เพราะหน้านี้เป็นหน้าฝนนะช่วงแมลงเขาเยอะ เราไม่ได้ฉีดยาไม่ได้พ่นยาอะไร ก็ดูเนี่ยยา หากระถากไม่ทัน <laughs> ช่วงฝน ธรรมชาติ เนี่ยก็ มันจะเก็บได้ประมาณสองแถวนี้ก่อนที่ปลูก3 แถว แล้วก็อีกทางนู้นยังเพราะว่าปลูกชุดหลัง โอเคได้หนึ่งกระแตง เอาแค่พอกินก่อน ก่อไฟต้มข้าวโพด ต้มไปแจก อ๋อ ถ่ายรั่ว ผัด เดี๋ยวต้ม แล้วก็ปิ้ง ชอบกินปิ้งมันหอม รอแป๊บ เดี๋ยวได้ ต้ม เอาละ บรรยากาศ บ้านนอก เตาถ่าน เห็นมันนี่ ข้าวโพด ใส่เกลือ นี่ล้างมาแล้ว อ๋อเค็มจัด พึ่ง นี่มันจะกินอะไรอ่ะพึ่ง หอมข้าวโพดมั้ง นี่เราไฟติดเดี๋ยวตั้ง มาพอ เดี๋ยวติดแล้วเดี๋ยวเอาหม้อตั้ง โอเค ปึ๊บ เดี๋ยวต้ม เดี๋ยว สุกแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนึง ว่าสีสันเป็นยังไงพอได้ไหม เดี๋ยวไปตัดหญ้าต่อ เดี๋ยวมา อันนี้ก็โพดปิ้ง มืดไปหน่อย มัวไปตัดหญ้าอยู่ สุกแล้วล่ะ ราดน้ำเกลือไปเมื่อกี้เงี้ย อันนี้ก็โพดต้ม มันร้อน ร้อนหน่อย เดี๋ยวใส่จานแจกญาติก่อน จานไหน จานใหญ่ไปไหน
ข้างล่าง เดี๋ยวค่อยใน
นี่ จัดใส่จาน เดี๋ยวก่อน นี่ก็ คัดก่อน เอาเฉยๆ เสียงอะไรวะ ไม้ โอ้ยร้อน โอเค อะไร อันนี้ข้าวโพดต้ม อันนี้ข้าวโพดปิ้ง แต่แท้ถ้านั่นนะ ข้าวโพดปิ้งจะหอม ชอบมาก จะหอมแบบนั้นเลย มา เดี๋ยวแบ่งไปให้หลานก่อน สองฝัก มันท้องอยู่ ข้าวโพดปิ้งนะ ข้าวโพดต้มอยู่ในหม้อ น่าจะมีประโยชน์เยอะไอ้นี่ ขนาดกินดิบมันยังกินมันหวาน โอเค แซ่บ ปิ้งนะ